สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML Solar นะครับจะมารีวิวเจ้าตัววิทยุโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นวิทยุโซล่าเซลล์ดังนั้นต้องมีแผงโซล่าเซลล์นะครับแต่แผงเขาติดอยู่ด้านหลังของตัววิทยุเลยนะครับเราสามารถกางมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็วางตากแดดเอาไว้นะครับตัวนี้เป็นวิทยุอเนกประสงค์นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธเพื่อใช้เปิดฟังเพลงจากมือถือเราได้นะครับแล้วก็เปิดเป็นวิทยุทั่วๆไปนะครับเราก็ดึงเสาสัญญาณตัวนี้ออกมานะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเปิดเป็น ไฟฉายได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นไฟฉายให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะฟังเพลงกันแบบนี้นะครับเราส่องเป็นอเนกประสงค์ได้เลยนะครับก็ถือว่าสว่างใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเราอยู่ที่มืดๆเราจะใช้ไฟฉายทั้งทีเราซื้อตัวนี้ตัวเดียวจบเผื่อฟังเพลงได้ด้วยนะครับนอนตามไร่นะครับนอนเฝ้าสวนนะครับหรือว่าไปพักต่างอากาศชิลๆต่างจังหวัดก็พกตัวนี้ตัวเดียวน้ำหนักเบาใช้งานง่ายมีตัวหิ้วนะครับแบบนี้นะครับโอเคปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟก่อนนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูด้านหลังสำหรับเรื่องเสียงกันนะครับเนื่องจากด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราสังเกตว่าเขาเป็นลำโพงเราดันเปิดตรงตัวหมุนตรงนี้นะครับดันขึ้นเป็น on ครับ
ทองนะ โอเค
หลังจากเราเปิด on นะครับเราสามารถเร่งแสง
เนื้อทองของพี่นะ
เร่งเสียงแล้วก็ลดเสียงได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถเลือกตรงนี้เขาจะเขียนว่า tuning นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยน นะครับสังเกตว่าตัวสีส้มๆตรงนี้เราจะสามารถเปลี่ยนคลื่นได้เขาจะวิ่งตามคลื่นนะครับ ก็คือเราเลือกคลื่นที่เราต้องการได้อย่างเช่นเราอยากได้FM 95.5 เราก็เลื่อนมาตรงแถวแถว95 ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้เราอาจจะเลือกเป็น AM หรือ FM ตามละแวกที่เราใช้งานหรือว่าเราฟังในคลื่นย่านนั้นๆได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่อยากฟังวิทยุนะครับเปิดแบบนี้เราก็เลื่อนตรงแถบมุมขวาบนนะครับเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า MP3 แล้วก็จะมีเสียงว่า Bluetooth Mail นะครับคราวนี้เราสามารถเปิดมือถือของเราครับ เปิดรอไว้ก่อนนะครับเลื่อนเปิดบลูทูธนะครับที่มือถือนะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อครับหาบลูทูธนะครับเขาจะเป็นตัวบลูทูธที่ขึ้นต้นด้วย IS ขีดแล้วก็เป็น 810 BTS นะครับแต่อาจจะเป็น IS แล้วก็ตามด้วยรหัสอื่นได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อดูนะครับ มีเสียงตึ้งๆนะครับน่าจะรับสัญญาณเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็โชว์ Connect นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดเสียง แบบชิลๆนะครับผ่าน YouTube นะครับ แล้วก็ลองเร่งเสียงครับ เดี๋ยวเราลองเร่งผ่านตัววิทยุนี้ด้วยนะครับ
I knew that I'd call you up.
ดังใช้ได้เลยนะครับ
You've been going round, going round, going round every party in LA.
ตอนกลางวันนะครับ เราก็เอาแผง ตรงนี้
Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one.
ไปรับแสงแดด ชาร์จพลังงานนะครับ หรือว่าจะชาร์จผ่าน ตัว ไฟบ้าน
I know that dress is karma.
ก็ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวเจ้าตัววิทยุโซล่าเซลล์นะครับใครที่กำลังมองหานะครับตัววิทยุอยู่นะครับหรือว่าตัวลำโพงที่จะมาฟังลิงก์กับบลูทูธมือถือได้นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ที่สำคัญนะครับเขายังสามารถชาร์จพลังงานจากพลังงานสะอาดซึ่งเป็นแผงโซล่าเซลล์ติดด้านหลังนะครับเราพกพาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือว่ามอบเป็นของขวัญให้คนที่เรารักได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดเขาก็สามารถเปิดฟังวิทยุได้นะครับเปิดฟังเพลงได้แล้วก็ยังสามารถเปิดเป็นไฟฉายแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับใช้งานอเนกประสงค์ได้ดีมากๆถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาไฟฉายอยู่ซื้อตัวนี้ไปตัวเดียวก็จบแล้วเพราะว่าได้ฟังเพลงได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญตัวนี้ก็ราคาไม่แพงถูกมากๆนะครับราคาไม่ถึง500 บาทใครที่ชอบนะครับอย่าลืมทักแชทนะครับติดต่อทางร้าน XML Solar ได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับที่เป็นพลังงานสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัววิทยุแบบนี้หรือว่าสปอตไลท์ไฟถนนรุ่นอื่นๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม channel ของทางร้าน XML Solar ไว้นะครับเวลามีคลิปดีๆนะครับมีคลิปตัวสินค้าเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์แบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับจะมีการแจ้งเตือนผ่านตัว YouTube ไปหาเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ